สวัสดี เจริญพร อุบาสกอุบาสิกา วันนี้จะมาอ่านพระสูตร ตันตปิฎกฉบับหลวงเล่มที่สิบสามหน้าที่แปดสิบสอง เรื่อง ตรัสธรรมสี่ประการ ครั้งนั้นแลอนาถบิณฑิกะคหบดี เข้าไปเฝ้าพระผู้มีพระภาคถึงที่ประทับ ถวายบังคมแล้วนั่งณที่ควรส่วนข้างหนึ่ง ครั้นแล้วพระผู้มีพระภาคได้ตรัสว่า ดูกรคหบดี อริยสาวกผู้ประกอบด้วยธรรมสี่ประการชื่อว่าเป็นผู้ปฏิบัติ ปฏิปทาสมควรแก่คฤหัสถ์ อันเป็นเหตุให้ได้ยศ และเป็นไปเพื่อเกิดในสวรรค์ ธรรมสี่ประการเป็นไฉนคืออริยสาวกในธรรมวินัยนี้ เป็นผู้บำรุงภิกษุสงฆ์ด้วยจีวรหนึ่ง ด้วยบิณฑบาตหนึ่ง ด้วยเสนาสนะหนึ่งด้วยเภสัชบริขารอันเป็นปัจจัยแก่คนไข้หนึ่ง ดูกรคหบดีอริยสาวกผู้ประกอบด้วยธรรมสี่ประการนี้แล ชื่อว่าเป็นผู้ปฏิบัติปฏิปทาอันสมควรแก่คฤหัสถ์ อันเป็นเหตุให้ได้ยศ และเป็นไปเพื่อสวรรค์ บัณฑิตทั้งหลายบำรุงท่านผู้มีศีล ผู้ดำเนินไปโดยชอบด้วยจีวรบิณฑบาตเสนาสนะและเภสัชอันเป็นปัจจัยแก่คนไข้ ชื่อว่าย่อมปฏิบัติปฏิปทาอันสมควรแก่คฤหัสถ์ บุญย่อมเจริญแก่เขาทุกเมื่อ ทั้งกลางวันและกลางคืน เขาทำกรรมอันเจริญแล้วย่อมเข้าถึงฐานะคือสวรรค์จบสูตรที่สิบ การที่ พระพุทธเจ้าทรงตรัสเรื่อง ทาน ก็เพราะว่ามีเหตุปัจจัยว่าการที่พระเนี่ยประพฤติตามศีลสมาธิปัญญาถ้าหากว่าอุบาสกอุบาสิกาเนี่ย ได้ให้ทานก็จะเป็นส่วนของ อ่าบุญนั้นเพราะพระเนี่ยเดินตามศีลสมาธิปัญญาก็เพื่อเข้าอริยมรรค มีองค์แปดการที่ พระปฏิบัติดีปฏิบัติชอบนั้นก็ไม่ต้องทำ ระยะเวลานานเหมือนกับพระพุทธเจ้าต้องทำถึงสี่อสงไขยกับแสนมหากัปจึงได้ตรัสรู้อนุตตรสัมมาสัมโพธิญาณเป็นพระอรหันต์ประกาศพระพุทธศาสนา พระเดินเพียงตามสามอย่างนี้ก็คือศีลสมาธิปัญญา ก็จะได้เป็นพระอรหันต์ตามพระพุทธเจ้าเช่นกัน ดังนั้นทานของโยมจึงมีผลมาก อย่าได้ ประมาท เราได้เกิดมาในพระพุทธศาสนา ได้ให้ทานได้ทำหน้าที่ของตนได้รักษาศีลห้าได้เจริญภาวนาพุทโธธัมโมสังโฆเพื่อเป็นเครื่องนำทางเจริญพร